โอเคครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เจอกับ CRAZY BEAR TV กันอีกแล้วกับเกมตามหาสมบัติกับเกม Raft นะครับผม ก็มาถึง part สองอะนะ แต่จริงๆอะผมกะจะไปแต่เกาะใหญ่นะ แต่บังเอิญเจอเกาะเล็กผมก็เลยเอ้ยลองดูเกาะเล็กดีว่าเผื่อจะมีของเหมือนกันหรือเปล่า ผมก็เลยเอ้ย เดี๋ยวลองมาไปเกาะเล็กก่อนนะครับ แล้วผมก็จะไปพิกัดด้านบนนะครับ อีกประมาณ พันสองถึงจะถึงนะครับ อีกเกาะใหญ่เกาะหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวผมมาแวะเกาะนี้ดูก่อน จะถึงแล้ว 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 ปิดก่อน ทิ้งสมอ โอเค ผมจะได้ฟาร์ม scrap ไปในตัวด้วยครับ เพราะตอนนี้ scrap เหลือน้อยมาก โอเค มาโอเคครับผมก็เดี๋ยวลองมา หากันเลยนะครับ ว่ามันมีไหม เฮ้ย เฮ้ยมีว่ะ มีเกาะอะไรก็มีนี่ว่ะ นะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ได้ถอยถอยเอ๊ะ อึ๊บ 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 ไงใกล้ใกล้ละใกล้ยังใกล้ยังใกล้ยัง ตรงนี้เลยครับ โอเค จุดนี้นะ ดูซิว่าได้อะไร โชว์เฮ้ยตู้เซฟว่ะ เฮ้ยตู้เซฟตู้เซฟ อืมเรียบร้อยอุ้ยได้หินด้วย ที่ต้องการพอดีเลยครับผม อุ้ยแถวแถวแถวคุ้ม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 ที่มา โอเคครับเฮ้ยต่อต่อไปเลยครับเพราะว่าผมต้องการหินในนี้มากเลย เฮ้ยมีที่สามอันเลยเหรอ โอเคครับผมก็มาถึงเกาะที่สองแล้วนะแต่เหมือนจะไม่ใช่เกาะในแผนที่ที่ผมจะไปนะครับมันเหมือนเป็นเกาะระหว่างทางแต่ว่าเป็นคนละเกาะกับเมื่อสักครู่ผมก็เลยเอ้ย ทำคลิปนี้เป็นเกาะเล็กเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปเกาะใหญ่เพราะว่าดูทรงว่ากว่าจะถึงใช้เวลาครับเหมือน ตัวเครื่องปั่นน้ำผมมันเป็นอะไรไม่รู้ครับปกติห้าเครื่องผมก็วิ่งจ่อแบบวิ่งแบบวิ่งเร็วแบบ The Fast แล้วนะแต่นี้จู่ๆมันวิ่งไม่ไปครับ ผมก็เลยก็เอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่เกาะเล็กสองเกาะนี้ก่อนแล้วกันครับเพราะว่าเกาะเมื่อกี้นี้กับเกาะนี้คนละเกาะกันเลยครับไม่ได้ไม่ได้เกาะเดียวกัน ก็ลองไปดูเอ้ยมันจะมีหินอีกเปล่าวะก็เลยเออเดี๋ยวทำคลิปเป็นอย่างนี้ เกาะเล็กทีละเกาะเลยกันแล้วก็ดูจุดไปด้วยนะครับเผื่อเผื่อ คนที่ชอบเล่นเกมแบบผจญภัยเล่นชิวๆคนเดียวอาจจะชอบนะครับก็เดี๋ยวเรามาหากันแล้วกันนะครับว่ามันมีสมบัติตรงไหนบ้างนะครับ ใกล้ถึงละ รู้สึกว่าเรือผมมันเบี้ยวๆอ่ะ ปัดอย่างนี้เลยนะเข้าหน้าเกาะเลยอ่ะ คือ แป๊บหนึ่งน่าจะถึงแล้ว มาโอเค ใกล้ฝั่งละไปเลยบุ๋ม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  บุ๋มบุ๋มบุ๋มเลยครับบุ๋มบุ๋มไป แปลกเกาะนี้ อ๋ออยู่ฝั่งนี้ โอเคเหมือนเดิมครับเราแผนกเก็บ กวาดล้างครับแผนกกวาดล้างเอาทุกอย่างที่อยู่บนเกาะไปกับเรือให้หมด อ๋อ โอเคก่อนผมจะหาสมบัติผมขอฟาร์มหา scrap ก่อน มีไหมวะ น่าจะมีแหละ ต้องมีสมบัตินี้ โอเคครับเรียบร้อยกับการฟาร์มทั่วหมดแล้วนะก็บอกเลยว่าเกาะนี้ถึงจะเป็นเกาะเล็กนะครับแต่เหล็กกับ scrap เยอะมากนะครับจากที่เนี่ยที่ผมมาตัวเปล่าๆนะครับเนี่ย scrap ยี่สิบ เนี่ยเหล็กกับ หินเหล็กสิบหกก้อนอ่ะคือหินเหล็กเยอะมากจริงๆนะยังไงถ้าใครขาด พวก ตัว metal หรือเหล็กนะครับกับ scrap ให้มาฟาร์มตามเกาะเล็กๆนะครับผมบอกเลยคุ้ม โอเคทีนี้เราก็มาหาสมบัติกันเลย ขึ้นไปเรื่อยๆ น่าจะอยู่จุดสูงสุดแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้เก็บอะไร เสียงมันไม่ดังมันดังแต่ตรงนี้ อืม แต่ฝั่งนี้ก็ต้องฝั่งนู้นสิ อืมอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างล่าง เนี่ยแถวเนี้ยครับ อืม ไปแบบนี้ ปึ๊บ ไปเรื่อยๆ มันจะชนหินอยู่แล้วนะเนี่ย แถวนี้เปล่าวะ สุ่มสุ่มสุ่มวิธีการสุ่ม เนี่ย อ๋อ มันขุดตรงนี้ก็ได้อะที่เป็นหินเนี่ยทุบอย่างนี้ได้เลยวะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โหไอเราก็คิดว่าเป็นพื้นดินที่ไหนได้คือพื้นหินนี้ก็ได้นะครับ โชะขึ้นมา โชะขึ้นมา พึบโอ้โห เฮ้ยได้หุ่นยนต์ด้วยโอ้ได้ป้ายเพื่ออะไรเต็มไปหมดเนี่ย ผมขอเคลียร์ก่อน ผมขอเคลียร์ช่องแป๊บนึงนะ มันได้ทิ้งไว้ก่อน ทิ้งมาเลยก่อน มาเลยก่อน โอเค เหมือนมีอะไรตกมาข้างล่างนี้ด้วย เฮ้ยตกไปไหนอะ มีหุ่นยนต์น่ะหุ่นยนต์ตกไปไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่โอเคนะ มันของตกลงไปครับ นี่ปะ นี่ไง ได้น้องหุ่นยนต์มาด้วยครับผม โอเคก็ เรียบร้อยปะ มีอะไรอ่ะ เรือเรือ ตั้งก่อน นี่ได้หุ่นยนต์มาแล้ว อ้อเจ๋งว่ะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วการหาสมบัติกับเกาะ เล็กๆนะหรือเกาะมินิเองนะครับผมยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยว part ต่อไปผมจะพาไปเกาะใหญ่อีกเรื่อยๆนะครับว่ามันอยู่จุดตรงไหนบ้างนะยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ